สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตุ๊กตาบ้าบีนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้จะทำต้มยำปลานะคะ เครื่องต้มยำนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำเดือดเรียบร้อยแล้ว น้ำเดือดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ปลาลงไปด้วยเช่นกัน เป็นในส่วนหัวแล้วก็ส่วนหางของปลานะคะ อุ้ย
นางอ่อนเดินชวนไปทั่วไป และนางก็ได้ลงไปประสงค์ที่เป็นลูกชาย น่าอิจฉา ยายอ่อน ดูนางสิ มันจะลูกชายยังไงเล่า แค่ให้ไปโรงเรียนแต่ละวันก็ลำบากแสนเข็ญ ไม่รู้ว่ามันจะจบม.6 กันหรือเปล่า
เดี๋ยวจะเอาต้มยำปลาเนี่ยกินกับไข่เจียวนะจ๊ะ
ผู้เป็นเพื่อนบ้านเอ่ยตอบ
ระหว่างรอสุกเดี๋ยวเราไปตำพริกเตรียมอะไรไว้ให้เรียบร้อยก่อนเลยเนาะ อันนี้เดี๋ยวใส่เกลือสักนิดนึง
มันมีแต่คำพูดประชด ทับถมยกตนข่มท่าน แต่ศัตรูผู้เป็นเพื่อนบ้านเบือนหน้าหนี
ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ
ทีเดียว
แล้วก็
แน่นะสิ
ปรุงรสไปไกลๆเลยเนาะ
มันต้องเป็นบุญวาสนา
แล้วก็รสดีนะคะ
ถ้าวาสนา
ใส่ลงไปก่อน
ก็จะเป็นลูกชายที่ดีของฉันแน่
ผงชูใจ ชูใจนิดนึงนะจ๊ะ
เธอจะบ่นอะไรหน่อยหรอกกัน บางทีลูกชายมันก็ไม่ได้
เดี๋ยวรอมันเดือดนะ
เอง ที่มีเสียงเป็นเช่น
ระหว่างที่เรารอต้มปลานะ เราก็มาเจียวไข่ไปด้วยเลย
แม่ไม่ได้มาขออนุญาต แค่มาแจ้งให้แม่ทราบเท่านั้น หวังว่าแม่จะเข้าใจ
ไข่เจียวกินกับต้มปลา
ซึ่งเธอเองก็ยืนยันว่าเขาจะแต่งงานกับฟ้า นางอ่อนไม่รู้จะทำอย่างไร ใจจริงอยากให้
ต้มปลาก็เดือดแล้วนะจ๊ะ
ลูกชายอยู่ปรนนิบัติรับใช้นาง และเห็นนางเป็นเพียงสิ่งยึดเหนี่ยวเดียวในชีวิตเท่านั้น ไม่อยากให้ใครมาพรากลูกชายของนางออกไปเลย
มา
ปะโถเอ้ย
เจียวไข่
แล้วหนูจะตกแต่งกันอย่างไรเล่า
ว้าย ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
สินสอดไหนจะค่าจัดงานอีก อย่าหวังจะมาเอาฉันแม่ไม่แต่งหรอกนะ ไม่หรอกครับแม่ ผมกับฟ้าตั้งใจกันว่าจะช่วยคุณ มันคือจัดงานเล็กๆ คงไม่ฟุ่มเฟือยและสิ้นเปลืองมากนักหรอกครับ เมื่อถามว่าของที่ของตูนได้กรอบเหมือนกัน นั่นคือผักร้อนๆหมูกรอบ ดูคนเธอทำวันหนึ่ง เอ๊ะ สรุปคือมันออกมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะ ฟ้าได้ฟังคำพูดของนาง แต่ก็ได้แต่อดทนไม่ตอบโต้อะไรออกไป การที่ว่าที่
แบบหมุนรอบกระทะเลยนะคุณผู้ชมจ๋า
คงไม่ใช่เพราะว่าทิวคือความสัมพันธ์ของคนอื่นหรือ แต่ฟ้าก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรออกไป ปล่อยให้มันผ่านไป เพราะถือว่าอย่างไรเสียทิวก็หนักแน่นพอที่จะไม่โอนอ่อนหาคำพูดของผู้เป็นแม่ นางอ่อนและแม่นี้
วันนี้สวย วันนี้พริกไข่สวยค่ะ
มาเยี่ยมนางที่บ้าน เวลาที่นางอ่อนขออะไรก็ตาม ฟ้าก็มักจะซื้อ
หอมไข่เจียวไหมคะ
ทำให้นางอ่อนพอมีเรื่องเอาแต่อวดโอ้คุยโวกับชาวบ้านได้ ช่วงหลังๆมานี้ นางขออะไรเท่าไหร่ เธอก็มักจะได้ตามที่ขอเลย และด้วยความที่ช่างโอ้อวด เวลาที่ป๋าซื้ออะไรมาให้ นางก็มัก
เรียบร้อยเรียบร้อย
และเมื่อช่วงหลังฟ้าไม่ยอมซื้อ
ปิดเตาเลยนะคะ
จึงรู้สึกเสียหน้าอยู่ไม่น้อยทีเดียว หลังจากแจ้งให้นางอ่อนผู้เป็นแม่ได้ทราบว่าเขาจะแต่งงานกับฟ้า
ชุบ
ก็เดินทางไปหาพ่อและแม่ของฟ้า
ไข่เจียวเสร็จแล้วอีกหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูต้มปลากันนะจ๊ะ
ด้วย
มาต่อกันที่ต้มปลานะจ๊ะ
ที่ทั้งสองแต่งงานกันแล้ว
ช้อนฟองออกสักหน่อย
ก็ยังคงอาศัยอยู่ที่คอนโดเหมือนเช่นเดิม และคอยแวะเวียนไปเยี่ยมพ่อ
เราก็จะใส่
ที่มีเวลา
พริกลงไปเลยนะ วันนี้เอาแบบเผ็ดๆเลย
ทิวทำให้ทั้งคู่ช่วยกันเก็บเงินเพื่อที่จะซื้อบ้านให้ได้สักหลังหนึ่ง เอาไว้เป็นที่อาศัยอยู่คอนโดห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่มีมานานหลายปี สุดท้ายก็ตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ในที่สุด
เอาน้ำล้างครกหน่อยนะ
ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขภายในบ้านที่แสนอบอุ่นของพวกเขา และเมื่อนางอ่อนผู้เป็นแม่สามีรู้ข่าวว่าทั้งคู่ได้ซื้อบ้านหลังใหม่ ความวุ่นวายจึงได้เริ่มต้นขึ้นทันที นี่ทิว แม่ขอไปอยู่กับลูกด้วยไม่ได้หรือไง แม่ไม่อยากอยู่คนเดียว แม่
อุ่นเบาๆไว้ก่อนเนาะ
เสียงจาก
จับมะนาวลงไปเลยนะจ๊ะ
แม่ที่โทรเข้ามาขอร้องด้วยประโยคเดิมๆมาหลายวันทั้งเช้าและเย็น จนทิวเองก็หงุดหงิดใจ จริงอยู่ที่ทิวเองก็มีสวนในบ้านหลังนี้เช่นกันเพราะเป็น
เปรี้ยวๆเลยนะคุณผู้ชม
แต่เงินส่วนใหญ่นั้นเป็นเงินของฟ้า เป็นชื่อเจ้าของบ้านหลัง นี้ก็เป็นชื่อของฟ้าด้วย แม่ครับ ผมบอกแล้วไงว่าผมเกรงใจฟ้า บ้านหลังนี้ฟ้าก็เป็นคนซื้อนะครับ แกก็ช่วยจ่ายด้วยไม่ใช่หรือไง นะทิวนะ
เดี๋ยวเราลองชิมน้ำต้มดูก่อนเนาะ
แต่ระวังจะอยู่คนเดียว แม่เหงา ให้แม่ไปอยู่ด้วยเถอะนะ ไม่ได้จริงๆครับแม่ ผมกับฟ้าไหนๆเราก็แต่งงานออกมามีครอบครัวกันแล้ว
อุ้ยลูกกระตาปลาหลุด
แยกตัวออกมาอยู่กันตามลำพัง
ปลาตัวใหญ่มากเลยนะคะลูกกระตาขนาดนี้
ผมก็เกรงใจฟ้าด้วย อยากให้ฟ้ามีความเป็นส่วนตัวบ้าง
ชิมดูก่อนเนาะ
ทิวเอ่ยปฏิเสธอีกครั้ง โดยมีฟ้านั่งฟังอยู่ข้างๆ ร่วมรับรู้เรื่องนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าผมเองจะรังเกียจแม่สามี แต่เพราะนางอ่อนมีนิสัยชอบโอ้อวด และมักทำเสียงดังรบกวนทุกครั้งที่อยู่กับเขาที่บ้าน
เปรี้ยว ได้แล้ว
และทิวเองก็รู้นิสัยของแม่ดีว่า
เดี๋ยวใส่ รสดีเพิ่มอีกนิดนึงเพิ่มความเค็มเนาะ
สักวันหนึ่ง ทำให้อึดอัดใจเสียเปล่าๆ จึงได้พูดคุยกันแล้วว่า บ้านหลังนี้ควรจะเป็นบ้านที่ทั้งคู่สามารถใช้ชีวิต
แล้วก็ใส่ใบกะเพราเลยนะจ๊ะมันจะได้หอมเข้าไปอีก
และใช้เวลาส่วนตัวกันได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องคอยระแวดระวังหรือเกรงใจผู้ใด
ใบกะเพราลงไป
เพื่อให้แม่พักผ่อนหลังจากการทำงาน ทิวจึงไม่อยากพาแม่เข้ามาให้ภรรยาชื่นฟ้าลำบากใจ
เลิศเลยเลิศเลย
แต่ถึงอย่างนั้นทั้งคู่ก็ยังคงแวะเวียนไปเยี่ยมแม่สามีอยู่เสมอ แม้จะรู้ว่านางอ่อนจะไม่ชอบใจตัวเองนักก็ตาม โถ่เอ้ย แกจะเห็นแก่เมียแกเท่านั้น คงไม่ถึงแม่หรือไงฮะ
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจัดลงจานเนาะแล้วก็
อาทิว ที่แม่เป็นแม่แกนะ
จัดเข้าสำรับเลยนี
แม่ขอร้อง่ขนาดนี้แกยังไม่สนใจเลยอย่างนั้นเหรอ
เนื้อปลานะคะ หอมมากเลยด้วย
โธ่แม่ครับ แม่อยู่ที่บ้านก็ดีอยู่แล้ว บ้านก็ออกจะกว้างขวาง เองซึ่งเส้นทางความรักของนางอ่อน
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม ต้มยำปลานะคะ
และ ของอาทิวก็ห่างไกล
นี่พร้อมกับ ไข่เจียวด้วยเลย
แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของนางอ่อนเช่นกัน
สองอย่างนี้
เมื่อได้ขอมาฟัง
ก็ข้าวสองจานแล้วล่ะค่ะ
และมาฟังเหตุผลของลูกชายปฏิเสธ
นะคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะ
นางอ่อนก็พูดออกมาชัดเจน แม่ ผมบอกแล้วไง
ตักข้าวมาทานพร้อมกันนะคะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ว่า